สวัสดีค่ะ วันนี้เมียช่างพามาปล่อยน้ำถังปั๊มลมนะคะ บ้านไหนที่ยังไม่เคยปล่อยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ทำไมต้องปล่อยน้ำนะคะ แล้วปล่อยมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ปล่อยตรงไหนทำไมต้องปล่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูสีของน้ำที่อยู่ในถังนี้กันด้วยนะคะ ถ้าบ้านไหนที่ไม่เคยปล่อยเลย สีจะออกยังไงนะคะเนาะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เราต้องปล่อยลมออกจากถังให้หมดก่อนนะครับ
ก่อนที่เราจะปล่อยน้ำให้เราปล่อยลมออกจากถังให้หมดก่อนนะ ให้เกลี้ยงเลยนะ เพราะว่ามันจะมีแรงดันนะ
นี่นะครับคือจุดที่เราจะปล่อยนะ
นี่คือจุดที่เราจะปล่อยนะคะ
แล้วเราปล่อยน้ำออกแล้ว
เห็นไหมคะ เนี่ยถ้าของใครที่ไม่เคยปล่อยเลยนานมากอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป่าลมแล้วมันมีน้ำออกมาตามท่อสายลมอย่างเงี้ยคือ ให้รีบไปปล่อยน้ำเลยนะคะ แสดงว่ามันมีน้ำอยู่ในตัวถังค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็การปล่อยน้ำเราปล่อยได้ตลอดนะคะ จะวันเว้นวันอยู่ที่เราใช้ ตัวปั๊มลมนะ ถ้าเราใช้ปั๊มลมที่หนักทุกวันทุกวันทุกวันสามารถปล่อยได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าในถังเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลนะคะ มันมีน้ำนะคะ แล้วมันจะทำให้เป็นสนิมเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูให้ช่างทองปล่อยลมให้หมดก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีน้ำออกมากับตัว ลมเลยนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่บำรุงรักษาปั๊มลมนะ เราก็ปล่อยลมออกให้หมดก่อนนะคะ
แต่ถ้าของใครเป็นก๊อกนะครับ เป็นก๊อกที่เปิดปิดนะ เราเหลือลมไว้หน่อยนึงก็ได้นะครับ ให้ลมช่วยดันน้ำดันสนิมออกมานะครับ
ถ้าของใครที่เป็นก๊อกนะ ก็ให้เหลือลมไว้หน่อยนึง เพราะว่าลมอ่ะจะเป็นตัวช่วยดันสนิมที่อยู่ในถัง
ก๊อกแล้วเราอาจจะมีภาชนะรองหรือมีสายยางที่วิ่งไปตรงท่อทิ้งน้ำโดยตรงนะครับ เราก็ให้มีลมหน่อยนึงนะ เปิดแล้วเขาจะไหล แบบว่าเป็นสายลมเป็นสายน้ำนะ
มีแรงดันของลมเนาะ แต่อันนี้คือเราจะปล่อยกับพื้นอย่างนี้เลยนะคะ
ตัวนี้เขาไม่ได้มีเป็นก๊อกนะ
ของเดิมๆตอนนี้เนาะ
เป็น เกลียวอุดไว้นะครับ
เป็นเกลียวอุดไว้นะคะ ถ้าใครที่เป็นก๊อกได้ก็ดีนะ
ซึ่งมันค่อนข้างอันตรายนะ ถ้าเราหมุนออกมันจะมีแรงดัน ซึ่งเหมือนเป็นการยิงออกมาเลยนะ
ถ้าอย่างนี้ต้องปล่อยให้เกลี้ยงเลยค่ะ ให้หมดเลย แต่บางตัวนะคะ เมียช่างเคยทำคลิปไว้หลายคลิปอยู่นะคะ บางตัวจะเป็นก๊อก ถ้าเป็นก๊อกเราก็ให้มันมีแรงอยู่ลมอยู่บ้างก็ดีก็ได้
ดูตัวนี้นะครับว่าเขาสกปรกไหมนะ
นี่ขนาดช่างทองปล่อยลมออกแล้วนะ
อย่างตัวนี้ก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ให้ดูตรงจุกนี้นะครับถ้าถังเราเป็นสนิมเยอะ ตรงจุกที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยรูเขาจะตันนะจะมีสนิมมากองนะ
แต่อันนี้รูใส่กิ๊กตัวนี้ช่างทองยังไม่เคยปล่อยน้ำนะ ก็จะมาทำคลิปปล่อยน้ำให้ดูนะคะแต่ปรากฏว่า
ครับ
ถังสะอาดเกลี้ยงเลยค่ะ
ตัวนี้สะอาด
เดี๋ยวช่างทองปล่อยลงพื้นเลยก็ได้ค่ะ
ก็หมดแล้วครับไม่มีแล้ว
ไม่มีใช่ไหมคะถ้ามีเขาจะต้องออกมาแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับ แต่เรา สามารถ หาอะไรมาแหย่สวนไปได้นะครับ
เดี๋ยวให้ช่างทองหาอะไรมาแหย่สวนขึ้นไปเนาะ
เผื่อว่าบางตัวเขาจะม
มาดู บางตัวมันีตันนะ
เพดานเป็นสนิมเกาะไว้เป็น ผังผืดนะครับตัวนี้โล่งนะครับ
ตัวนี้เจ้าของได้ดูบำรุงดูแลดีมากๆนะคะเนาะ
ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้นะ
เนี่ยค่ะจุดนี้คือจุดที่ปล่อยน้ำนะคะ
แล้วก็
เนาะคลิปนี้ก็
ใส่ไว้เหมือนเดิม
ไม่เห็นนะคะไม่เห็นว่าเป็นน้ำสีอะไรเนาะ
เดี๋ยวเราก็มา ให้ความรู้ตรง
ดู
นี้หน่อยหนึ่งนะครับการปรับลม
จุดต่อไป
เพื่อเพิ่มบาร์นะครับ ว่าเราจะเติมล้อรถใหญ่รถ เก๋งรถกระบะรถ10 ล้อซึ่งมีขนาดล้อแตกต่างกันเราจะปรับ ตรงไหนนะครับปรับเพิ่มปรับลดยังไงนะครับ ตัวต่อไปก็คือ ตัวนี้จะเป็น pressure แรงดันลมนะครับตัวนี้นะ ถ้าเราปรับให้สปริงเขาหย่อน ตัวบาร์เขาก็จะลดลงนะครับจากเดิมที่เขา ถ้าสมมติว่าตัวเดิมนี่เขาตั้งไว้ตรงที่8 บาร์นะครับ ถ้าเรา ต้องการ อยากให้แค่เราเติม รถจักรยานอย่างนี้นะครับหรือ มอไซค์ได้บ้างเราก็ปรับมาที่6 หรือ 7นะครับแล้วก็ตั้งสปริงให้เขาหย่อนลงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีบวกลบนะครับ บวกลบก็ถ้าไปทางบวก ก็จะเต็มแม็กเขานะครับแต่ถ้าลดมาทางลบนะครับ เครื่องหมายลบ เขาก็จะลดลงนะครับลดลงที่ สมมติว่าลดลงรอบละ1 บาร์นะครับ ถ้าสมมุติว่าจาก8 บาร์ก็รอบหนึ่งก็จะเหลือ7 บาร์แล้วก็ปรับอีกรอบหนึ่งก็จะเหลือ6 บาร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ กับตัวนี้ จะแตกต่างกันตรงที่ ตัวนี้คือเอาไปใช้งาน เราสามารถปรับให้บาร์ เขามากเขาน้อยได้นะครับ ในกรณีที่เครื่องมือเราอาจจะไม่ต้องการใช้ 8 บาร์นะ เราต้องการใช้แค่ 6 บาร์ แล้วก็ปรับให้เขาอยู่ที่ 6 บาร์นะครับ ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้เป็นลม ที่อยู่ในถังนะครับ เราต้องการให้ลม ที่อยู่ในถัง มีเพียงพอและไม่ตก เราก็ปรับไว้ที่ 8 บาร์ แต่เวลาเราจะให้ใช้งานจริง ตัวนี้เราจะใช้ที่ 6 บาร์ เราก็ปรับตัวนี้บวกลบตรงนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเราปรับน้อย ถ้าปรับไปทางลบเยอะๆ มันจะเติม ล้อรถ เก๋ง ไม่ได้แล้ว เติมได้แค่ล้อจักรยาน ล้อมอไซค์ ล้อมอไซค์ก็อาจจะไม่แข็งนะครับ ถ้าอยากให้มันแข็ง เราก็ปรับมาทางบวกเยอะๆนะครับ เราดูตรงหน้าเกจด้วยนะครับ เวลาเรากดแล้ว ลูกเขาค้างอยู่ตรงไหนก็คือปริมาณตรงนั้นนะครับ ตรงนี้คือการปรับตั้งนะครับ ถ้าเราต้องการไปที่ 10 บาร์ เราก็ปรับให้สปริงเขาแข็งขึ้นนะครับ เราดูจากการปรับนะครับ เวลาปรับถ้าสปริงเขาแข็งขึ้น ตัว เวลาเขาตัดเขาจะ ตัดที่บาร์ที่สูงขึ้นนะครับ ก็ อันนี้ก็มาให้ความรู้ประมาณนี้นะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ตรงปกเนาะมาบอกวิธีปรับตั้งนะคะ การทำงานของปั๊มลมนะคะ ถ้าเราจะเติมล้อจักรยาน หรือจะเติมล้อรถเก๋งรถปิกอัพปรับยังไงนะคะเนาะแล้วก็มาบอกวิธีปล่อยน้ำในถังปั๊มลมนะคะ แต่ว่าถังนี้ก็เจ้าของดูแลดีมากนะคะ ก็เลยจะไม่มีน้ำให้เห็นเลยนะคะ ใครอยากดูก็เข้าไปไล่ดูได้ไปหาดูได้นะคะ คลิปเมียช่างทำไว้เยอะพอสมควรค่ะสำหรับ การ ปล่อยน้ำนะ
เดี๋ยวจะปั๊มลมให้เต็ม เดี๋ยวลมเต็มแล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ มาดูตอนใช้งานนะครับ เราก็จะค่อยๆปั๊มเขาขึ้นให้เต็มนะครับ เดี๋ยวจะมาลองใช้งานตัวนี้นะ ตัวที่พูดเมื่อกี้นี้นะครับ ให้เขาตัดนะ
เดี๋ยวปั๊มลมก็จะตัดแล้วนะคะ
ดูตอนเขาตัด เดี๋ยวจะมาลองตอนเขาตัดกันนะครับ เดี๋ยวให้เขาตัดก่อนนะครับ
ตัดแล้วนะคะ
นี่คือเขาตัดแล้วนะครับ อันนี้คือ ตัวนี้อยู่ที่8บาร์เต็มนะครับ แต่ตัวนี้จะอยู่ที่7นะ ดังนั้นคือแสดงว่าตอนนี้เราปรับมาทาง
ลบ
ลบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราใช้งานนะ นี่นะครับ เวลาเราใช้งานจริงเขาจะใช้ได้แค่7บาร์นะครับ ถ้าเราต้องการเติมแค่จักรยานเราก็ปรับมาทางลบอีกนะครับ จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์นะ เนี่ยนะ
อันนี้คือเติมจักรยานมอไซค์
หรือ ใช่ครับจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือ กาพ่นสีนะครับที่เราไม่ต้องการความแรงนะครับ เนี่ยนะครับ เราต้องการความแรงที่คงที่ที่กี่บาร์แล้วก็คือปรับตรงนี้นะครับ คือเราไม่อยากให้เขาแรงเกินนะครับ ตัวนี้คือปรับมาทางลบนะครับ แต่ลมในถังตอนนี้เขาก็ต่ำกว่า8แล้วนะ ถ้าเราอยากให้เขาเพิ่มนะครับ เราก็ปรับมาทางบวกนะครับเห็นไหมค่อยๆปรับแล้วเขาจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เห็นนะครับ เห็นไหมปรับมาทางบวกเรื่อยๆนะครับ หมุนมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็คือเต็มแม็กเท่ากันกับตัวนี้แล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ
ก็ใช้งานได้ปกติแล้วค่ะเนาะก็มาดูวิธีการใช้ตัวนี้นะคะ
การใช้ตัวนี้นะ ถ้าเราต้องการ
ปรับบาร์นะ
เติมล้อรถ10ล้อก็คืออาจจะ ต้องเป็น8เป็น9เป็น10ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการปรับตั้งตัวข้างในตัวนี้นะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เมียช่างฝากแชร์ด้วยนะคะ เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะสำหรับการปรับตั้งเนาะ ก็ดูแล้วไม่ยากค่ะ ลองศึกษาในคลิปดีๆ ก็สามารถปรับเองได้เลยนะคะ ใครที่มีถังปั๊มลมแบบนี้นะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำคลิปสั้นๆปรับตั้งตัวนี้นะครับ เพิ่ม นะครับ จากที่พูดให้ฟังอย่างเดียวนะ อาจจะไม่เห็นภาพนะอาจจะมา ปรับตั้งให้ดูนะครับ
ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างยาว 11-12 นาทีแล้วนะคะ
ยาวแล้วนะครับ เพราะว่าการปรับตั้งตัวนี้มันค่อนข้างอันตราย
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกวิธีว่ามันอันตรายด้วย ไม่ใช่ว่าสอนให้ไปตั้ง มั่วๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมันอันตรายเผื่อตรงเนี้ยมันแตกมันอะไรก็บางตัวมันอาจจะรับไม่ได้นะครับ รับไม่ไหวการที่เราปรับขึ้นสูงเกินนะ ก็
ถ้าใครจะปรับตัวฝั่งนี้ค่อนข้างอันตรายนะคะ ก็รอชมคลิปก่อนนะ ชมไว้เป็นความรู้ได้นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ทำได้นะคะ เนาะ
ในคลิปนี้ก็จะมาเน้นตัวนี้นะครับ เน้นตัวนี้นะ การปรับการจูนให้มันพอดีกับเครื่องไม้เครื่องมือเรานะ แล้วก็ล้อรถ
พอดีกับการใช้งานเราเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยจ้า สวัสดีค่ะ